ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะ คลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยนะ ดังนั้นหยุดฟังสักนิดค่ะ เป็นคลิปรายปีนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต จะพูดถึงในเรื่องของเงินงานแล้วก็ความรักนะคะ เปิดไพ่สามใบแรกก่อน ว้าว เปิดขึ้นมา ไพ่ใบแรกก็ดีเลยนะคะ สำหรับชาว กุมภ์ อืม ดีหมดเลยทั้งสามใบ ดูเหมือนว่าความรักจะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ถ้ามันไม่ใช่ความรักอะ ถ้ามันไม่ได้มาในรูปแบบของคนของแฟนของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ อันนี้มันคือแค่ไพ่ความเป็นตัวตนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันนะคะ ในเรื่องของความรักทีหลัง แต่มันเหมือนบรรยากาศมันคือความสุขใจอะ คือถ้าไม่มีใครถูกใจเข้ามา มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมันมีความสุขมากๆเลย แล้วก็ความสัมพันธ์กับเอ่อกับคนที่บ้านนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมาก บางทีก่อนหน้านี้อาจจะมีการปากเสียงกันหรือเปล่า แต่ว่าในช่วงของปี หกแปด สถานการณ์มันค่อนข้างที่จะคลี่คลายลงไป แล้ว แล้วก็ดูเหมือนกลับมามีความสุข แฮปปี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้ เปิดไพ่ความเป็นตัวตนเพิ่มนะคะ คำว่าครอบครัวขึ้นมา คือครอบครัวมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีคุณอาจจะก่อสร้างครอบครัวน้อยๆของตัวเองขึ้นมานะคะ ก็ได้เหมือนกันดูเหมือนว่าอันนี้แค่เป็นการดูเหมือนเอาไว้ก่อนนะคะว่า ความรักของคุณจะโดดเด่นมากเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ เพราะว่าในตัวไพ่เนี่ยขึ้นมา ไม่หยุดขึ้นไม่หยุดนะคะ <laughs> เปิดมาหกใบแล้วก็คือมีขึ้นมาตลอดตลอดเลยนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นความรักแบบปุบปับ คือรักแรกพบหรือว่าตกหลุมรักโดยที่ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันได้เตรียมหัวใจเอาไว้แบบนี้ค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้ามันไม่ได้มาในรูปแบบของความรักอะ่ะ มันก็คือคำว่าอบอุ่นแล้วก็มีความสุขค่ะ บางทีอ่ะคุณอาจจะได้เจองานที่ถูกใจสิ่งที่คุณทำหรือว่างานอดิเรกหรืออะไรบางอย่างที่ที่มันทำแล้วมันได้เงินไปด้วยแล้วมันก็มีความสุขด้วยอ่ะ ดังนั้นคุณก็เลยค่อนข้างที่จะอินกับมันมากๆนะคะ ในปีหกแปด เหมือนกับว่าเจอสิ่งที่รักเจอคนที่รักเจอคนที่ถูกใจประมาณนี้นะ อ่ะถ้าอย่างนั้นพูดพูดเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ ในเรื่องของการเงินค่ะ กับการงานนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยค่อยมาต่อกันในเรื่องของความรักนะคะ เงินกับงานนะจะเปิดคู่กันเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องอ่านคู่กัน ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยค่ะ มองว่าไม่ไม่โดดเด่นไม่แนะนำนะคะ ในช่วงของปีหกแปด แล้วก็คุณอาจจะมีเกณฑ์ลงทุนกับบ้านกับอสังหากับที่พักอาศัยของคุณ หรือว่าอาจจะมีการย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นเหตุทำให้เกิดการเสียเงินหรือว่าใช้เงินก้อนใหญ่ได้ อืม แต่ถามว่าคุณรับได้ไหมกับเงินที่จ่ายออกไป คุณค่อนข้างที่จะรับได้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับ ที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่ตัดสินใจอ่ะก็จะมีคนอื่นตัดสินใจให้เรา หรือว่าถ้าเราไม่ตัดสินใจอ่ะคนอื่นเขาก็จะชิงตัดหน้าเราไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวอย่างเช่นบางทีชาวกุมภ์กำลังหาบ้าน หรือว่ากำลังหาที่พักอยู่ที่ถูกใจ แต่ว่าคิดแล้วคิดอีกนะคะ ไม่ทันเลยตกกลับไปตัดพอถึงเวลาที่เราจะตัดสินใจจริงๆแล้วอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะมันเรากลับไม่ได้แล้วนะคะ มันจะเป็นฟีลนี้นะ ส่วนในเรื่องของรายได้คุณอาจจะมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะ ในช่วงของปีหกแปดค่ะ อาจจะมีรายได้หลักหนึ่งรายได้เสริมหนึ่งหรือบางทีอาจจะเป็นหลักทั้งสองอันเลยก็ได้ เพราะว่าเงินอ่ะมันมาพอๆกันเลยนะคะ มันมาเท่าๆกันเลย ก็คือถามว่าเลือกได้ไหมว่าจะต้องสมมติถ้าเกิดให้เลือกนะคะ ก็คือเลือกไม่ได้ แต่ทำไมเราต้องเลือกล่ะในเมื่อเราได้ทั้งสองทางอยู่แล้วนะคะ การเงินถือว่าดีแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินก้อน บางทีเก็บเงินมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเวลาใช้อะใช้ไปตุ้มเดียวเลย ซึ่งมันไปลงอยู่ที่อสังหาเหมือนที่นัทบอกไปข้างต้น อสังหา บางทีอาจจะเกิดจากการต่อเติมรีโนเวทหรือแบบเพื่อสุดท้ายละ เราจะต้องปิดบ้านละ เหลืออยู่ห้าก้อนสุดท้ายห้างวดสุดท้ายเราเฮ้ยกัดฟันจ่ายไปเลยทีเดียวจบจะได้แบบหมดภาระจะได้รู้สึกแบบปลอดโปร่งโล่งสบายแบบนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ เพราะว่ามีรายได้เข้ามาแต่ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายหน่อย นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ เงินที่จะจ่ายไปบางทีเราอาจจะซื้อของตกแต่งบ้านเยอะเกินไปหน่อย โดยเฉพาะกับช่วงเวลาตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอนนะคะ เอฟของไปเรื่อยนะคะ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานถือว่าดีนะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าไพ่จะมีความเครียดจะมีปากเสียงหรือว่าการที่แบบมีการถกเถียงกันบ้างในเรื่องของการทำงาน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะกับการที่ทำงานมากกว่าหนึ่งคน การทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่ากับไพ่ใบนี้นะคะ มีคนช่วยเหลือเราตลอดเวลา และในขณะเดียวกันเราก็ผันตัวเองเหมือนกันนะ ไปเป็นผู้ช่วยให้คนอื่นได้เหมือนกันนะคะ มัน มันเหมือนกับว่าการผลัดกันช่วยเหลือนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบรรยากาศที่โอเค ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ ในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเครียดเลยทีเดียวนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ จะมีคนเข้ามาคอยคอยไกล่เกลี่ยทำให้บรรยากาศอะค่ะ มันดีมากยิ่งขึ้น อืม นะคะ แล้วก็แต่ให้ระมัดระวังนิดนึงตรงที่ว่าความเครียดที่เกิดจากตัวเองนะคะ คือเครียดจากภายนอกแล้วอะ อย่ามาเครียดจากภายใน ก็คือภายในก็คือจากตัวเองอะ เถียงตัวเองไม่เลิก หรือว่าบางทีมันเลิกงานไปแล้ว สามสี่ ชั่วโมง แต่ว่าในหัวสมองยังคิดถึงเรื่องของการทำงานอยู่เลยอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องรู้จักปล่อยวางให้ได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ จริงๆแล้วว่ากับไพ่ความเป็นตัวตนนะพลังงานนะมันขึ้นมาค่อนข้างที่จะช่วยเสริมมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าตัวงานจะมีปัญหาแต่ว่าแต่ว่าคุณพร้อมสู้นะคุณก็ไม่ถอยนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีช่วงบางจังหวะเท่านั้นเองที่ทำให้คุณรู้สึกคิดเยอะคิดมากนะคะอืมแต่สุดท้ายนะถามว่าคุณจะเลิกทำงานนี้หรือเปล่าคุณก็ไม่เลิกหรอกเพราะว่าคุณมีความสุขกับมันคุณรักในสิ่งที่คุณทำอ่ะแล้วคุณเห็นด้วยนะว่าอนาคตนะคะถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆมันจะ ตัวเองอ่ะมันจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะของของสายงานนี้อะไรเงี้ยค่ะถือว่าดีนะ ดังนั้นนะคะฟังมาถึงตรงนี้เดี๋ยวนะจะให้คุณเลือกไพ่pickacardแล้วกันนะคะ ว่าจะเสริมสิ่งจะเสริมจะว่าไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนที่เสริมในเรื่องของการงานแต่ขออ่านไพ่เรื่องของความรักให้จบก่อนนะ โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันนะคะเริ่มต้นจากคนโสดค่ะ สำหรับคนโสดนะคะจะมีคนเข้ามาซึ่งคล้ายๆกับว่าจะมีความต่างในเรื่องของอายุไม่มากกว่าไปเลยก็น้อยกว่าไปเลยแต่ว่าเกณฑ์ที่จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามามีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า เข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็คิดเยอะมากเลยทีเดียวเพราะว่าอาจจะไม่เคยคบกับเด็กมาก่อนนะคะหรือว่ารู้สึกว่าด้วยความที่อายุของเขาวุฒิภาวะของเขาหรือว่าการทำงานของเรามันต่างกันเกินไปหรือตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะยังไงดีมันจะไปกันรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดความกังวลใจตรงนี้ก็มองว่าลองให้โอกาสดูลองเปิดใจดูนะคะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกถ้าเกิดตัดในเรื่องของอายุไปอ่ะแล้วมันสามารถเข้ากันได้อ่ะลองดูลองเปิดใจดูนะคะไม่เสียหายอะไรนะ ต่อมานะคะเรามาดูความสัมพันธ์ของคนคุยกันค่ะ สำหรับคนคนโสดกับคนคุยเนี่ย สามารถฟังควบคู่กันไปได้นะปรับใช้กับสถานการณ์ของแต่ละบุคคลนะคะ สำหรับคนคุยกันนะคะมีเกณฑ์ที่คนเก่าจะกลับมาคนแฟนเก่าคนคุยเก่านะคะจะกลับมากลายเป็นคนคุยกันอีกครั้งหนึ่ง การกลับมาครั้งนี้ดูเหมือนว่าอะไรๆมันจะดีขึ้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอ่ะมัน มันก็เหมือนเดิมอ่ะปัญหาเดิมๆก็กลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ดังนั้นก็เลยก็เลยมองว่าขึ้นอยู่ที่คุณจะตัดสินใจแล้วกันนะคะว่า แล้วเผลอๆเนี่ยเป็นการคุยกันแบบลับๆด้วยคือไม่บอกใครอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนแนะนำแล้วเพื่อนบอกแล้วเพื่อนเตือนแล้วอะไรเงี้ยเราไม่ฟัง แต่หัวใจมันเรียกร้องเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะเพราะว่าบางทีอะค่ะการที่เราไม่เปิดเผยสถานะหรือเขาไม่เปิดเผยสถานะ เรารู้เหตุผลของเราแหละแต่ตัวเขาเราไม่รู้เหตุผลของเขาว่าการที่เขาไม่บอกว่าคุยกับเราอยู่มันเป็นเพราะอะไรเขามีตัวจริงของเขาอยู่หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะแค่นั้นเองนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากที่จะไปต่อ ก็คุยก็ก็ลองก็ลองสืบๆดูนะคะย้อนกลับมา คนโสดเนี่ยดูเหมือนว่ากับคนนี้คุณก็ถูกใจเหมือนกันนะคะคุณก็ไม่รู้ว่าคนโสดยังฟังอยู่ไหมนะคะแต่ว่าพอดีเพิ่งนึกได้จากไพ่ความเป็นตัวตนนะ จริงๆแล้วตัวคุณก็ถูกใจกับคนคนนี้เหมือนกันถ้าเกิดว่าตัดในเรื่องของอายุออกไปส่วนสำหรับคนคุยกันเนี่ย อืมลึกๆอ่ะคุณก็ชอบเขาแหละเพียงแต่ว่ามันเข้ากันไม่ได้จริงๆอ่ะ เออมันหลายอย่างเขาอาจจะเป็นคนที่จอมบงการชอบควบคุมชอบแบบชอบควบคุมชอบบังคับเราอะไรเงี้ยค่ะแบบเราชอบแต่งตัวแบบเนี้ยแต่เขาบอกให้เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวหรือเราชอบอยากไปตรงเนี้ยแต่เขาไม่อยากไปก็ไม่ไปเขาจะไปแต่ที่ที่เขาอยากไป นะคะเป็นฟีลนี้นะบรรยากาศนี้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูคนที่เป็นแฟนกันนะคะหรือว่าเป็นสามีภรรยากันค่ะ คนที่เป็นแฟนกันน่ะดูเหมือนว่าจะลงทุนทำธุรกิจร่วมกันนะคะ อ่าดังนั้นดังนั้นแยกตำแหน่งกันให้ดีนะระวังจะทะเลาะกันนะคะแล้วก็ไอสิ่งที่ทะเลาะมันทะเลาะจากคนคนที่สามคนที่สามที่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่กิ๊กไม่ใช่ชู้แต่บุคคลที่สามอาจจะมาในรูปแบบของ พ่อแม่เราพ่อแม่เขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาแบบค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับกับคู่ของคุณพอสมควร อืมให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ คือชาวกุมอะความรักอะ มันเหมือนกับถ้าถ้าดูจากไพ่ความเป็นตัวตนนะคะคุณรักแหละเพียงแต่ว่ามันมีบททดสอบเข้ามาหลายอย่างเหลือเกินที่เป็นการพิสูจน์ความความ ความจริงจัง ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะคะ ในทุกสถานะเลยถ้าสามารถผ่านไปได้อะนัทก็มองว่าคงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วในความใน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 ความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่เป็นแฟนกันอะค่อนข้างที่จะดีหน่อยตรงที่ว่าเอ่อ มัน เรารักกันเราเหนียวแน่นกันมากพอบางทีปัญหาของคนอื่นนะคะอย่าเอาอย่าเอาเข้ามาเป็นปัญหาของเราสองคนแล้วก็กับไพ่ใบนี้นะคะบางทีอ่ะอาจจะมีการแบบรักๆเลิกๆกันหลายรอบเกิดขึ้นก็ได้แต่สุดท้ายมันก็ไม่ไปไหนหรอกก็ยังกลับมาเหมือนเดิมนะคะก็ยังรักกันเหมือนเดิมดังนั้นน่ะอย่าอย่าเอาความรักๆเลิกๆมาเป็นเขาเรียกอะไรมาเป็นเงื่อนไขของความรักนะคะเออคือแบบนัทมองว่านัทมองว่าถ้ารักกันอ่ะอย่าพูดเล่นๆว่าเลิกกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าเป็นแบบนั้นนะสำหรับชาวกุมนะคะเดี๋ยวเรามา pickacard กันค่ะ pickacard นะคะว่าควรจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนนะคะถึงจะช่วยเสริมในเรื่องของเงินแล้วก็งานค่ะ หนึ่ง สองและสามนะคะตั้งใจเลือกไพ่ดีๆให้เวลาเลือกสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ อันเนี้ยมันเหมือนกับการ การปฏิบัติอะค่ะคือมันเหมือนกับว่าการอยากให้คุณอะลองเข้าวัดปฏิบัติธรรมดูหรือว่าการถือศีลห้าดูหรืออย่างน้อยที่สุดอะค่ะลองพยายามเข้าวัดแล้วก็ไปถวายสังฆทานหรือว่าถวายอาหารคาวหวานให้กับพระภิกษุสงฆ์อะไรแบบนี้ดูแต่ในตัวไพ่เนี่ยมันขึ้นมาว่ามันเหมือนเราต้องทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างค่ะเพื่อเป็นการเหมือนเหมือนทำให้ เหมือนเป็นการขัดขัดเกลาความรู้สึกของเราตัวอย่างเช่นการนั่งทำสมาธิหรือว่าการ การการเดินจงกรมให้เห็นถึงว่าเออจิตของเรามัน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 ไปเร็วขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะอาจจะเป็นการที่แบบไปช่วยในลักษณะของการแบบลงแรงอ่ะอันนี้เน้นในเรื่องของการลงแรงในการออกแรงนะคะก็คือเอาไปขัดห้องน้ำไปก่อไปก่อ ไปซ่อมไปซ่อมโบสถ์ซ่อมวิหารหรืออะไรแบบนี้เอาที่เท่าที่เราทำได้นะ ไม่ใช่นัดบอกว่าไปซ่อมวิหารอีกวันหนึ่งไปปีน <laughs> ไปปีนกำแพงล้างขี้นกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะถ้าเราไม่ถนัดอ่ะมันเอาที่มัน <laughs> ที่แบบตัวเองทำได้ตัวเองทำไหวนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเข้าไปเพื่อที่จะไปทำไปทำอะไรบางอย่างไปไปลงแรงอะไรบางอย่างให้กับที่วัดอะค่ะเออประมาณนั้นอะหรือว่าไปไปอืมไปช่วยขัดห้องน้ำวัดกวาดลานวัดหรือว่าไปเดินหลวงเอ่อไปเดินตามหลวงพ่อนะคะบิณฑบาตอะไรแบบนั้นนะคะคือต้องอาศัยต้องอาศัย ตัวเราอะเข้าไปเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะแล้วจะดีนะแค่นั้นเลยไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะก็อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งบางทีมันอาจจะเป็นการฝึกฝนจิตใจของตัวเองด้วยนะว่าเราจะอดทนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็สมมติทุกทุกการทำความดีของเราอะค่ะเราก็อธิษฐานไปเลยนะขอให้บุญกุศลนี้ให้ช่วยเสริมในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองค่ะได้ไพ่ปีมะเส็งขึ้นมา เปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะ เป็นสายจีนเลยอ่ะอืม อาจจะไหว้ตามศาลเจ้าจีนนะคะก็ได้หรือคุณอาจจะเอาหาปี่เซียะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมา คือดูเหมือนว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยมันไม่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรขึ้นมาแบบชัดเจนนะคะแต่นัดมองว่า ไพ่อะพยายามที่จะบอกนะคะว่า เอ่อไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะอาจจะต้องมีการวางแผนให้รอบคอบรัดกุมแผนขั้นที่หนึ่งแผนสองแผนสามคืออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงจะดีคำว่าสัญลักษณ์ของปีมะเสงหรือว่า เอ่อ เอ่อ ลักษณะนิสัยของชาวปีมะเสงอ่ะจะเป็นคนที่คิดรอบคอบแล้วก็มีความเจ้าเล่ห์นิดๆบางทีอ่ะตัวไพ่เนี่ยอาจจะคุณอาจจะไม่ต้องเกิดปีมะเสงก็ได้นะคะแต่ตัวไพ่อาจจะหมายถึงว่าการทำงานอ่ะควรจะควรจะต้องมีความรอบคอบหน่อยแล้วก็จะต้องมีแผนสำรองเอาไว้เสมอๆเผื่อเกิดเหตุฉุกวิเอ่อฉุกเฉินหรือว่าเกิดเหตุสุดวิสัยนะคะเกิดขึ้นอย่างในตัวของเบ้งเนี่ยขึ้นมานะคะในตัวไพ่เนี่ยขึ้นมาว่าบางทีอะค่ะเราอาจจะต้องใช้สติปัญญาทุกอย่างที่เรามีอะค่ะเพื่อที่จะ เอ่ออินกับการทำงานหรือว่าเพื่อที่จะเอามาใช้กับการทำงานเพื่อได้เพื่อให้ได้ผลประโยชน์นะคะ ให้ได้สูงสุดแล้วก็ผลตามที่เราคาดหวังเอาไว้แล้วจากไพ่ปักษาวายุนะคะคือนัดมองว่าการพูดการเจรจาของเราเป็นสิ่งสำคัญในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ระมัดระวังคำพูดหน่อยนะคะเพราะว่าการพูดของคุณพูดดีได้พูดร้ายเสียประมาณนี้เราก็ต้องคิดก่อนพูดเราก็ต้องรู้จักที่จะวางแผนนะคะอันเนี้ยแค่นั้นเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อไหว้หรือว่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนเป็นพิเศษในช่วงในช่วงนี้นะคะเพราะว่าในตัวไพ่เปิดมาสามใบเนี่ย ไม่ได้เด่นชัดในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักเท่าไหร่บางทีไพ่อาจจะขึ้นมาเตือนนะคะว่าอาจจะต้องโฟกัสที่ตรงนี้แหละตรงที่ไพ่บอกมานะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามค่ะอืมได้ไพ่ปีม้าปีมะเมียบางทีเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะคุณอาจจะต้อง ไปพบปะลูกค้าเยอะๆหรือว่าจะต้องมีการ active ใหญ่นั่งอยู่กับที่ใหญ่นั่งอยู่ในออฟฟิศนานๆต้องมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะคะ บ้าง จริงๆคนปีมะเมียเนี่ยเป็นคนขยันมากนะขยันแบบสุดๆอะนะคะเปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะ ความรักของแม่ อืมสิ่งที่คุณจะต้องขอพรนะคะก็คือคุณแม่บางทีอาจจะอาศัยช่วงจังหวะปีใหม่นะคะหรือว่าช่วงเอ่อสงกรานต์อะไรแบบนี้ค่ะเข้าไปขอขมาแล้วก็ขอพรจากคุณแม่ขอให้โดดเด่นในเรื่องของเงินแล้วก็การงานนะคะแล้วก็กับไพ่อันเนี้ยขึ้นมาก็คือเทพเจ้าประตูทั้งสองข้างนะคะ อ่าตามศาลเจ้าจีนเลยคุณสามารถไปไหว้ได้นะคะอาจจะบอกให้เขาแบบปกปักรักษาคุ้มครองนะคะบางทีอ่ะคนที่เลือกไพ่กองที่สามอ่ะอาจจะทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะแต่ว่าตัวไพ่บอกว่าถ้าอยากที่จะเหมือนกับอ่าเพิ่มรายได้นะคะอาจจะต้องออกไปหาลูกค้าเองบ้างหรือว่าทำอะไรที่มันแบบออกอยู่นอกบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่กระทั่งการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวตัวเองบ้างการออกกำลังกายบ้างนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ฟังมาจนถึง ท้ายคลิปเลยนะคะ ใครฟังจนถึงท้ายคลิปนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆไปเลยนี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกของขวัญที่มอบให้มานะคะ ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะคะ ของขวัญทุกอันนะคะ ทุกชิ้นนะคะ ที่มอบให้ก็ขอให้คืนกลับไปหาคุณแบบร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ